อ,อ,อ่ะเฮ้ยมาดูนี่ดินี่มันคืออะไรอ่ะเป็นเครื่องดินล็อกหรือเปล่าดูท่าไม่ดีเลยฮะเราไปดูกันเถอะ อะไรกัน,นอ้ออย่าบอกนะว่าเป็นยานจากต่างดาวถึงยังไงก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยบูดี้นายไปเอาเครื่องมือกู้ภัยมาฮออ,อ,อ,อนนั้นนนนนมาตัดบาดไปฉันเองเรียบร้อยแล้วค่ะพรับาทมานาน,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 นมานาบขอบคุณมากนะครับ อุ้ยพูดไทยได้ด้วยไม่เป็นไรคะ่ะคุณมนุษย์ต่างดาวสวัสดีฉันชื่อบุริกาวาซิแยบบองชูกาลูดีดีบาบาโอ,โอ้ชื่อยาวจังมีสั้นๆไหมครับบุริกะวาซิแยโอย้ก็ยังเรียกยากอยู่เดียวงั้นเรียกคุณเอเลียนว่าบลูไหมคะยานฉันพังเยอะเหมือนกันน่ะแบบนี้ซ่อมเป็นเดือนแน่ๆเลยไม่เป็นไรคุณบลูเดี๋ยวพวกเราช่วยเอง กลับแล้วลล่ะแ้วคุณบลูล่ะมาด้วยกันสิครับยังไงซะคุณบลูก็คงกลับดาวตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเออโทษทีนะตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอคุณบลูที่นี่คือหมู่บ้านอาร์เซนวิลเลจครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่2เกิดการเผยแพร่ลัทธิค,คอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อสถียนภาพของประเทศต่างๆอีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้นําประเทศเช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เกิดความผันผวนข,ของสถานการณ์การเมืองในประเทศแต่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประเทศสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และไทยเห็นความจําเป็นในการให้ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นในวันที่8สิงหาคมพุทธศักราช2510 จึงเกิดการลงนามปฏิญญากรุงเทพขึ้นที่วังสรานรมโดยมีผู้ลงนามคือดรอดัมมาริกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียท่านตุนอับดุลลาซักรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซียท่านนาซิโซรามอสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปิน,าน,นาส, amos, นาารรสทน์ท่านเอสราชารัตน์นำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์และพันเอกพิเศษดตร์ถนัดคอมันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยโดยได้จัดตั้งสำนักงานใหญ่อาเซียนไว้ที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียเห็นบ้านทั้งสิที่ล้อมรอบอาคารข้างล่างนั้นไหมคะในตอนแรกสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งมีแค่5ประเทศคือไทยสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย หลังจากนั้นในวันที่7มกราคมพุทธศักราช2527บนารยก็เข้ามาเป็นสมาชิกตามมาด้วยเวียดนามในวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2538ถัดมาอีก2ปีลาวและพม่าก็เข้ามาและน้องใหม่ล่าสุดก็คือกัมพูชาร่วมลงนามเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่30เมษายนพุทธศักราช2542ด้วยค่ะแล้วตราเครื่องหมายราคานั้นคืออะไรเหรอครับ นั่นคือตราสัญ,ญลักษณ์ของอาเซียนครับสีเหลืองกลางภาพนั่นหมายความถึงรวงข้าวทั้งสิที่ผูกมัดกันไว้เหมือนกับเพื่อนสมาชิกทั้งสิประเทศที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันส่วนสีที่ใช้ในตราสัญ,ญลักษณ์มีทั้งหมด4สีคือแดงเหลืองน้ำเงินและขาวซึ่งทั้ง4สีนี้นำมาจากสีหลักของธงชาติของประเทศสมาชิกโดยความหมายของสีแต่ละสีก็คือเหลืองแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าส่วนสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงและสุดท้ายสีขาวมีความหมายว่าความบริสุทธิ์ครับเอาละ่ะถึงแล้วครับเป็นไงบ้างทุกคนพวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วงพวกเธอคุณจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ ใช่แล้วครับแนะนําตัวกันอีกทีนะครับผมชื่อสยามมาจากประเทศไทยผมชื่อปีเตอร์จากสิงคโปร์ครับผมชื่อบูดี้จากอินโดนีเซียครับหนูชื่อมาเรียจากฟิลิปปินส์ค่ะผมชื่อปีปิดมาจากมาเลเซียครับส่วนหนูชื่อฟอร์เซียจากบรูไนค่ะหนูเกียวมาจากเวียดนามค่ะผมคำสวยมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ หนูชื่อมโมโมมาจากประเทศทํามากค่ะผมน้องหมายครับตรุมเซียงมาจากประเทศกัมพูชาครับผมยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะฉันชื่อบลูฉันอยากรู้จักพวกเธอและหมู่บ้านอาเซียนแห่งนี้มากขึ้นจังเอาอย่างนี้คุณบลูไปพักที่บ้านผมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปหาอะไรที่ห้าง AFTA กันห้าง AFTA หรองั้นเย็นนี้โมโมจะทำอาหารไปทานที่บ้านสยามนะ เย่อมไปเลยถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับคุณบลูด้วยตกลงตามนี้โอเค